ผู้เล่นหมายเลข3นายสุรศักดิ์จิตชื้น ผู้เล่นหมายเลข4นายมงคลจิตชื้น ผู้เล่นหมายเลข5นายฉลาดจิตชื้น ผู้เล่นหมายเลข6นายอุทัยวุฒิแก้วมยม ผู้เล่นหมายเลข8นายสมพรคอนคำ เริ่มการแข่งขันของทีมส.อาจจินดา เฮ้ย เริ่มเอาเลยเหรอเบอร์2โอ้โห ตอนเมื่อกี้เบอร์2เล่นลูกอะไรอ่ะ ลายเหรอ เอากันแล้วเอากันแล้วพี่น้อง สี่พี่น้องมั้งเนี่ย เอ้ยยิ้มเมื่อกี้บอกว่าเบียร์หมดไปกี่กระป๋องนะ6ยังไม่เข้าที่6เอ้าโหได้ปุ้มโค้งหลังของหมายเลข6อีก20คะแนน โอ้โห เนี่ยในปุ้มนี่ถ้าเราดูใน YouTube โอ้โหลูกที่2แล้ว20คะแนน เอาเลยเว้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งชักไว้ ไอ้ดำอีกลูกดีว่าเก่งจริงมึงทำได้ นี่ เบอร์7ศีรษะมา10คะแนนของหมายเลข7คุณสมพร คุณสมพรอีก10คะแนนเฮ้ยไปหิวมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย ศีรษะของหมายเลข2อีก10คะแนน ตีอะไรมาตีอะไรของหมายเลข2 15คะแนน ศีรษะของหมายเลข1อีก10คะแนน นายหนึ่งนายหนึ่ง ศีรษะอีก โค้งหลังมา เฮ้ยยิ้มท่าแรกเล่นโค้งหลังเลยเลยนี่พี่ใหญ่ นี่แน่นายยิ้มโค้งหลัง20คะแนนเฮ้ยมาเล่นท่าแรกท่านี้เหรอ โอ้โหมันสุดยอดเว้ยคนนี้ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูท่าแรกของมัน เบอร์5ตั้งไหมเบอร์2นี่แน่10คะแนนของหมายเลข2นี่ส่วนมากจะเป็นเด็กสมุทรปราการถ้ามันออกไม่หมดไม่หมด เยอะ ไหลของหมายเลข2อีก15คะแนน เต็มแล้ว เฮ้ย ลูกที่2โค้งหลังของหมายเลข ไอ้ยิ้มมึงหมายเลขอะไรวะ หมายเลข3มันจะเอาท่าแรกจริงๆเว้ย เฮ้ยนี่ลูกยากของมันนี่คือลูกกระบาล <laughs> ลูกยากของนายยิ้ม เวลาเพิ่งผ่านไป5 นาทีเอง คะแนนเท่าไหร่แล้วกู175เบอร์หนึ่งตั้งมาโค้งหลังปึ๊บ10 คะแนนของหมายเลขหนึ่ง ลูกศีรษะ เบอร์สามตั้งหมายหนึ่งศีรษะแน่นอนเต็ม แปรไฟใส่บวงนี่แน่นี่แน่นี่แน่15 คะแนนของหมายเลขสามลูกไหล พักนี้มันต้องใส่ไม่ค่อยได้กินเว้ย มันอ้วนเว้ย ลูกอะไรวะดู ไหลของหมายเลข5 15 คะแนน โดดมาบวกอีก15 คะแนนของหมายเลข5ศีรษะของหมายเลข2อีก10 คะแนน ศีรษะของหมายเลข2เบอร์3ตั้งหน้าเท้าศีรษะของหมายเลข7ศีรษะของหมายเลข7 10 คะแนนของหมายเลข7เต็มแล้ว คุณสมพรศีรษะเต็ม ตีไหลเข้าไป เบอร์4ศีรษะมาโค้งหลังของหมายเลข6เบอร์4แน่นอน10 คะแนนของหมายเลข4หมาบวง15 คะแนนของหมายเลข1นาย1อีกที ป้าบโอ้โหมันนี่นะมึงจะไปทางไหนแหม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 
ถ้า10 นาทีก็
อ้าวไหลอีก15 คะแนนของหมายเลข1ออกมาเล่นเอานะมาเล่นเนี่ยโอ้แม่นเหลือเกินในชลบุรี
เวลานี้ยืนอยู่ที่หนึ่งเลย
ไหลของหมายเลข1อีก15 คะแนน เต็มแล้ว
ต้องเลย1,300
เบอร์3ตั้งหน้าเท้าเบอร์7ตีไหล15 คะแนน ไอ้เบอร์7วันนี้มันแม่นด้วยโดนอะไรก็เข้าอ่ะ ซ้อมจัดเดี๋ยวเบอร์7ซ้อมเล่า ทางบวกมือหมายเลข2ศีรษะหมายเลข5แน่นอน10 คะแนนของหมายเลข5ไหลของหมายเลข7อีก15 คะแนน เบอร์3ตั้งหน้าเท้า10 คะแนนของหมายเลข3 แต่อีก10คะแนนของหมายเลข2
ทุกปีท่านก็บอกว่ายังไงผู้ใหญ่ต้องจัดให้มีการแข่งขันเพราะว่าจัดมาเป็นประเพณีผมจำได้ผมเป็นคนมาจัดนะผมก็ไม่ได้คนแรกนะมีถ้าอาจารย์พิชาจะมาจัดคนแรก ตั้งแต่ผมมาเนี่ยมาถึงป่านนี้ก็40 กว่าปีแล้วผมคนเดียวเนี่ย40 กว่าปีแล้วก่อนหน้าผมก็ยังมี
ศีรษะของหมายเลข5 10 คะแนน
แสดงว่ามีมา 50-60 ปีแล้วตะกร้อที่พระประแดงเนี่ยทุกปีนะ เมื่อก่อนนี้อำเภอก็จัดตอนหลังนี่เทศบาลมาจัดท่านนายกก็เลยบอกเอามาไว้ที่ในเทศบาล
15แต้มลูกไหลของหมายเลข4
มันสะดวกสบายนะก็ขอขอบคุณท่านมากที่ไม่ได้ละเลยกับพวกเรา
15แต้มของหมายเลข4ลูกไหล450 15 นาที ป้าบ จับได้เลย ของเราไม่ใช่สนามหลวง สนามพระประแดง ป้าบ15คะแนนของหมายเลข5จึกจึกเฮ้ยโอ้โหมันอะไรเนี่ย โค้งหลังหมายเลข4มา ทางบัวมือสีสางหมายเลข5แน่นอน10คะแนน ของหมายเลข5เต็มแล้ว เตรียมไหล ไม่ไหลไว้โดนว้าบวง นี่แน่โดนพับบวง ตีไหล15คะแนนของหมายเลข5 <laughs> มันโดดเข้านะแต่มัน ไอ้เดินมึงจะสู้กับไอ้ยิ้มเหรอเอ้าลงไปตั้งใจอีก10คะแนน เบอร์7
มันเข้ารูกลางแย่นั่นแหละวันนี้แต่ไม่
คุณสมพร วันนี้แม่นเหลือเกินนะคุณสมพรโอ้โห15คะแนน ลูกไหล เต็มแล้วคุณสมพรเหลืออะไรอ่ะนี่แน่มีตอกอีกเอ้ย สมพรเหรอสมพรเดี๋ยวนี้ยังโดดไหวเอ้าไหลอีก15คะแนน ไหวเดี๋ยวก็โดดไหวอยู่แล้ว เต็มแล้วลาย พี่ใหญ่พี่ใหญ่ ตีลายของนายยิ้ม15คะแนน หมายเลข3พี่ลองพี่ลอง พี่ลอง เวลาผ่านไป18นาที ลูกอะไรวะตัว
545 545
พับบวงอีก15คะแนน หมายเลข5พับบวงอีก
560แล้ว18 นาที500
560แปรไฟใส่บวงของนายหนึ่งตีไล่ของนายยิ้ม แปรไฟใส่บวงแน่นอนเตี้ยไปหน่อยเว้ย ตั้งหน้าท้าหมายสองโดดมาบวก15คะแนน แต่ไฟใส่บวง โค้งหลังแน่นอน แต่ไฟใส่บวงมา25คะแนนของในหนึ่งเบอร์หนึ่ง แต่ไฟใส่บวง แต่ไฟใส่บวงอีก โค้งหลังหมายเลขสี่ปั๊บ โดดมาบวก15คะแนนของหมายเลขหก นายปุ้มนายปุ้ม โค้งหลัง ศีรษะของหมายเลขสอง10คะแนน เต็มแล้วศีรษะหมายเลขสอง ข้างบวงมือ โดดพับบวง โค้งหลังหมายเลขสี่แน่นอน20คะแนน นี่เสือเก่ายังไงก็ยังเป็นเสือเก่า อีกหนึ่งที ฟับโอ้โหชนแคนพอดี ปั๊บจึกก็ให้20คะแนน โค้งหลังของหมายเลขสี่ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ เฮ้ยปุ้มมึงตรงเฮ้ยโค้งหลังในปุ้มมา เบอร์สาม เอาแล้วว่าพี่กับน้อง อ้าวลูกไม่ตั้งใจของคุณสมพรอีก10คะแนน ตั้งใจ แม่วันนี้แม่นนะส่งอาโดดอันนั้นว่าโดดไม่ไหว โดดไปแต่ไฟใส่บวงโอ้ยสวยไว้หนึ่งลูกนี้ หน้าเข้าว่ะ ข้างบวงมือ15กันนะเอาไม่เข้าเว้ย แต่ไฟใส่บวง25คะแนน ของหมายเลขหนึ่ง แต่ไฟใส่บวง อีกลูกไว้อีกลูกไว้ปั๊บ ตั้งหน้าเท้าโค้งหลังลูกสุดท้าย โค้งหลังลูกสุดท้ายนี่เนี่ย20คะแนนของหมายเลขหก นายปุ้มเต็มแล้ว ฉากศอกดูศอกของมันเหมือนตะวิงอยู่ข้างนอกว่า ใครไปเอาบ่วงเมื่อกี้ โดดมาบ่วง15คะแนน ของหมายเลขหกเอาบ่วงเข้าใน อีกที ปึ๊บ ตะกร้อของเราเหลืออีกวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายเอาลูกขึ้นมาบวงมืออีก15คะแนน ของหมายเลขสอง ป้าบอีกไม่เข้าอีก ฟาบ โดดมาบวง มาหรือพับไม่รู้กูก็มั่วเอาลูกหน้าเท้าอีก10 คะแนน ผู้ใหญ่พรดูรู้ไหมมาหรือพับ แน่นอนไม่เข้าอันนี้แน่แปะเหอ25 คะแนน แปะไฟใส่บวง นายปุ้มเบอร์6อ๋อมันไม่ใช่นายด้วยมันเป็นทหารนั่นน่ะ โค้งหลังลูกสุดท้าย
จริงๆไอ้ปุ้มมันเล่นลูกนี้ก่อน
อ้าวข้างบวงมืออีก15 คะแนน
ลูกแปรควายใส่โบเนี่ยเบอร์6เนี่ยมันเล่นมาก่อนคนอื่น สมัยที่ยังไม่มีใครนับมันก็เล่น แต่ตอนหลังๆเด็กๆมันแซงหน้าไปหมด จริงแต่มันเล่นมา
นี่นะคนแก่ก็แบบนี้แน่เล่าเรื่องเก่า นี่แน่พับบวงอีก15 คะแนนของเบอร์7คุณสมพร
ก่อนมีกติกา
พอเหอะพอ <laughs> อย่างก็นึกว่าหักกลาง <laughs> ก็ดูไว้นะมันล่วงโรยไปด้วยกันเนี่ยนะ แหมเว้ย ชักศอกมา พี่ปล่อยน้องพี่ปล่อยน้อง นี่ไอ้น้องพี่รองอ้าว25 คะแนน แปะไฟใส่บวงของในหนึ่ง แล้วมันก็เบอร์1ด้วย โค้งหลัง โดดพับป่ามาชักศอกหมายเลข6จึ๊กไม่เข้าว่ะ หน้าเท้า10 คะแนนของหมายเลข6เก็บได้เก็บไป เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆชักศอก เวลาผ่านไป27 นาที ทำคะแนนได้
870
870ยิ้มเอง ไหล15 คะแนนของหมายเลข3เต็มแล้ว โค้งหลังเหลืออีกลูกมั้ง ตีตามาเนี่ยลูกยากของมันศีรษะมันไม่แข็งที่ไหนมันบอกว่าลูกยาก ป้าก็ให้15 คะแนน มาบวงของหมายเลข1โค้งหลังปั๊บไม่เข้า ลูกอะไรวะ ลูกหน้าเท้า10 คะแนน โดดมาบวกอีก15 คะแนนของหมายเลข1เต็มแล้ว เพิ่ม10 คะแนนของหมายเลข3คุณยิ้มพี่ลองพี่ลอง อีกทีเต็มแน่ โค้งหลังอีก20 คะแนนเต็ม เอาเลยเหลือลูกยากก็บอกว่าเนี่ยลูกยากจบ10 คะแนนนี่นะยากนี่นะยาก เอาเลยมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วเฮ้ย10 คะแนน เฮ้ยมึงบอกลูกยากนะ อีกทีอีกที เอ้ยแหมขาดไปหน่อยเว้ย <laughs> ขาด เฮ้ยตกลงมึงจะเป็นลมแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ย นี่นะนี่มันขึ้นไปเต้นข้างบนมันไม่ลงว่ะ
เวลาเท่าไหร่แล้วเวลานี้
โ
1,020 แล้ว
ค้งหลังอีก20 คะแนนของหมายเลข 4เวลาของท่านผ่านไป31
1,040 แล้ว
นาที
เหลือ9 นาทีนะ
เต็มไปแล้ว แปรฝ้ายใจบวง
9 นาทีเราทำอีกประมาณ300อ่ะ
แปรฝ้ายใจบวง แหมมันอ่อนช้อยมันเล่นนิเกเลยเว้ย ตั้งหน้าเท้าไว้ข้างบวงมือหมาย2จุด15 คะแนน ปล่อยปล่อยปล่อยโอ้ยพี่มึงสั้นกว่านะ น้องมันยาวนี่เนี่ย15 คะแนนของหมายเลข5เต็มแล้ว มึงจะพับมึงจะมาก็3 ลูกเลิก โค้งหลัง ชักศอก ตีตะ
เวลานี้ 1,070 แล้วนะ
อ้าวลูกหน้าเท้า20 คะแนนของหมายเลข1
1,080 แล้ว
เวลาท่านผ่านไป33 นาที
เหลือ7 นาที
จบมาเว้ยพอดีสันมาพอดีตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
กับ
1,080
1,360 ที่ทำยืนอยู่ขนาดนี้ 1,035 กับ 1,360
อ้าวกอกอีก20 คะแนนของหมายเลข6
เวลานี้ 1,100 แล้ว
ไหนปุ้มจึ๊บมาให้ชักศอกกลับมาแน่นอน20 คะแนนของหมายเลข4เอาแล้วเอาแล้วมาเริ่มทำทีหลังนี่แล้ว เล่นของหนักแล้ว เล่นของหนักแล้ว ชักศอกกับอีก ตั้งหน้าเท้าหมายเลข2โดดเปล่าๆโค้งหลัง ตั้งหน้าเท้ามา ลูกอะไรศอก พับบัวอีก15 คะแนนของหมายเลข2แปรไฟใส่บวง แน่นอนชักศอกอีก20 คะแนนของหมายเลข4ตั้งหน้าเท้าไว้10 คะแนนของหมายเลข2เติมอีกแล้วหมายเลข2เบอร์5ตั้งหมายเลข2ข้างบวงมือแน่นอน15 คะแนน เติมอีกแล้ว เอาเลยเว้ยโค้งหลังมา มาเปล่า ชักศอก ตั้งหน้าเท้าว่าเอา10 คะแนนของหมายเลข4ลูกหน้าเท้าหรือลูกแปร เข่าตีได้15คะแนนเข่าเฉยๆ
15
15คะแนน ชักศอกมา เวลาเหลืออีก3นาที จึกก็ให้ โค้งหลังหมายเลข2หมาเปล่า10คะแนนของหมายเลข7คุณสมพรเต็มแล้ว สมพรไปยืนหายใจอยู่ข้างนอกได้แล้ว เหลือศอกแล้ว ปึ๊บนี่เนี่ยมาเปล่าอีก
10 คะแนน
10 คะแนนของหมายเลข4ชักศอก ชักศอกกลับมาปึ๊บ20คะแนนของหมายเลข4มาแล้วเว้ยมาแล้ว เต็มอีกแล้ว 1,245
1,245
เอาแล้วเอาแล้วไล่อีก
เอา
เวลาเหลือ2นาที
2 นาที
ชักศอกมา20คะแนน นี่มันต้องสมพรเอง มาในปุ้มแปะไฟใส่บวง โดดพับเปล่า แปะไฟใส่บวง เอาแล้วเอาแล้ว
1,315มันสูสีนะ เวลานี้ 1,265เหลือ2 นาที ก็
เวลาท่านเหลือบานพระไทยท่านเลย1นาที
ไม่ทันละ
พับเปล่าอีก10คะแนน
1 นาทียังไงก็ยากนะ
แต่ไฟใส่บวงมา โดดพับบวงอีก15คะแนน
5 คะแนน90 1,290
แปะไฟใส่บวง โดดพับเปล่า ชักศอก ตีตาในยิ้ม เร็ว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 แปะไฟมา ตั้งลูกไม้แปะไฟใส่บวง โดดพับเปล่า แปะไฟใส่บวง เวลาของท่านเหลือไม่เท่าเก่าแล้ว เหลือไม่เท่าเก่า กรรมการหยิบนกหวีดแล้ว หยิบนกหวีด แปะไฟเบาๆโดดพับเปล่าชักศอก เอาไฟเอา
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ
หมดเวลาการแข่งขัน ของทีมส.อาจจินดา
1,290
ทำคะแนนไปได้ 1,290